รถติดมากเลยค่ะ วันนี้จะพาสามแสบไปโรงพยาบาลสัตว์นะ อันนี้คือคัสตาร์ด คัสตาร์ดนั่งหน้า นั่นคือพุดดิ้งจอมซนของเรานั่งข้างหลัง คู่กับน้องแพนเค้ก แพนเค้กลูก นั่งกันเรียบร้อย
ฉันได้เพียงทอดถอนใจผู้เดียว ทำไงเธอถึงจะยอมคืนดี
รถติดมากค่ะยามเช้า
มันไม่ใจเต็มที สำนึกแล้วว่าทำตัวไม่ดี อยากขอเธออภัยให้ฉันแก้ตัวอีกที เพิ่งรู้ว่าไม่มีเธอกุมมือความเหงามันคืออย่างนี้ ใจพารำพันคิดถึงเธอ ดีกันเธอสงสารเข้าใจฉันที
อ้าว อ้าว
ใจอ่อนสักนิดได้โปรด